สายของคุณอนุวัฒน์มารออยู่ คุณอนุวัฒน์บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในย่านพระรามสามนะฮะ เมื่อสักประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าเด็กวัยกำลังซนนะฮะ ถ้าคุณอนุวัฒน์พร้อมแล้ว สวัสดีครับ คุณอนุวัฒน์
ครับสวัสดีครับพี่
ผมนัทนะ
ครับผม
อนุวัฒน์มีชื่อเล่นเปล่าอ่ะ
ชื่อซาครับซอซาครับผม
ซา
ซาครับซอโซ่สระอาครับ
โอเค ซาตอนนี้รับฟังอยู่แถวไหน
ครับผม ตอนนี้อยู่บ้านบึงชลบุรีครับ
บ้านบึงชลบุรีสัญญาณการรับฟังเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ไม่ก็ชัดเท่าไหร่ครับพี่
หรอ ฟังทางไหนวิทยุเหรอ
รถยนต์ครับ
อืมอ้าว
รถยนต์นะ
กำลังขับรถไปไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมมาส่งตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือแหลมฉบังอะครับ
แล้วตอนนี้จอดรถเป็นที่เรียบร้อยหรือยัง
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค มาเริ่มกัน เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย คุณแม่ไปเจอเจออะไรมาครับ
คือเมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับผมก็เป็นเด็กที่ซน ซนมากฮะ
อือหือ
ก็เลยเดินเล่นไปเดินเล่นมาก็เลยไปปัดไป ไปปัสสาวะ อยู่อ่าในที่หนึ่งเข้าฮะแล้วก็ พอตรงคืนนั้นมาก็ผีมาเข้าผม
อืม
อ่าก็พอก็พอมาเข้าผมเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า
ครับ
ผมอะไปฉี่รถรถอ่ารถหัวเขา
เดี๋ยวนะ คุณซา ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ครับ ประมาณสามปีขวบประมาณนั้นนะ
อ่าโอเค
ครับเขาบอกว่าผมไป ปัดไปปัสสาวะรดหัวเขา
อ้อ
แล้วคราวนี้เขาอะไม่ยอมเขาจะเอาผมไปอยู่ด้วย
ครับ
ครับแล้วก็คราวนี้พ่อผมก็ไม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยไปหาเพื่อนเขา
อือฮึ
เพื่อนคือว่าเพื่อนเขาเขาเออคือว่าเขามีวิชาทางด้านเนี่ยครับทางด้านพวกไสยศาสตร์อะไรพวกเนี้ย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า คืนเนี้ยห้ามลูกมึงออกจากบ้าน
อ้อ
ครับให้ปิดประตูหน้าต่างให้หมดใครมาเรียกชื่อก็ห้ามเปิด
อ้อ
จำใครจะมาเรียกก็ห้ามเปิด
ครับ
แล้วก็ให้มีคนอีกคนนึงนั่งถือไม้เรียวเฝ้าเฝ้าอยู่หน้าห้อง
อ้อ
ครับ แล้วคืนนั้นก็มีคนมาเรียกจริงครับมาเคาะมาเคาะมาเคาะประตูหน้าต่างเรียกหมดเลย
อ้ออ้อ
ครับ แล้วก็พ่อผมก็ก็ไม่รู้ทำไงก็เลยพาก็เลยพาผมออกไปในในอ่าในไอในไอในคืนนั้นเลยฮะ
พาออกไปไหน
ก็คือว่า ให้ผมเดินกลางมีน้าสาวคนหนึ่งถือถือไม้เรียวเดินเดินอ่าเดินนำหน้า
อ้อ
แล้วก็ผมแล้วก็แม่แล้วก็แม่แล้วก็พ่อพ่อตัวพ่อเองก็ถือไม้เรียวก็ตามไอ้ตามหลังคือว่าถ้า
ครับ
ไม้เรียวหักเนี่ยคือผมตาย
อืม
อ่าก็คือไม้เรียวนี่คือว่ามันจ้องจะหักอย่างเดียวนะฮะ
อือฮึ
อ่าครับแล้วก็พอไปถึงบ้านเพื่อนพ่อผม เขาถามว่า เด็กเนี่ยไปทำอะไรให้มึงใช่ไหม
ครับ
เขาว่าเด็กคนเนี้ย มันขี่รถหัวกู
อ้อ
กูจะเอามันไปอยู่ด้วยเพราะว่ามันลบเพราะเพราะมันลบหลู่กู
อ้อ
อ่าแล้วก็พอเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่า และเด็กเนี่ย เด็กเนี่ยไปขี่ตรงไหน
ครับ
แล้วมึงไปนั่งยังไงให้ให้เด็กให้เด็กมันขี่รถหัวมึง
อืม
เขาบอกว่าไม่ไม่รู้จะยังไงยังไงก็ต้องเอาเอาก็ต้องเอามาไปอยู่ด้วยให้ได้
โหอืม
ฮะพอเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้ว่าเขาทำทำมีท่าไหนเขาเลยยอมเขาว่า เขาว่าจะไปไหมเขาว่าตอนเนี้ยกูกูไม่ไปกูจะอยู่กับมันเพราะว่าโตขึ้นมันจะ มันจะทำอะไรเขาว่ามันจะช่วยคน
อ๋อ
จะคอยช่วยชีวิตคนตลอด กู กูจะไม่ไปไหน
ครับ
กูเองกูเองก็อยู่กับมันตลอด
อืม
ฮะ
<coughs>
และณตอนนี้ก็ยังอยู่ฮะ
ฮะ
ณตอนนี้ก็ยังอยู่
ณตอนนี้อะนะ
ครับผม
อ้ออ้ออ้อ
ก็
เดี๋ยว
ก็เวลาผมไปไหนมาไหนนี่จะจะมีคนทักกับผมกับกับผมตลอดว่าจะมีคนเดินตามมีอะไรเดินตามตลอด
ครับ
ครับผม
อืม แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ
หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติแล้วอันนี้ คือ ผมไปไหนก็ไม่เคยเห็นอะไรอีกเลยฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่เคยเจออะไรอีกเลย ไม่เคยเจออะไรเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องไอ้พวกนี้เลยฮะ
อืม อ่าฮะ ประมาณนี้ใช่ไหมคุณทราย
ครับผมครับใช่ฮะ
เอางี้ผมย้อนถามคุณซาบ้างนะ
ครับ
เอ่ออย่างแรกที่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 ผมสงสัยคือตอนนั้นอายุคุณซาสามขวบถูกป่ะ
ครับใช่ครับ
สามขวบเนี่ยก็เด็กก็ยังยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่า
ใช่ฮะคือแบบวัยกำลังซนนะพี่วัยกำลังวิ่งเล่นอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่มาเข้าเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับเขาบอกว่าเป็นเห็นเห็นแม่บอกว่าเป็นแบบพวกเจ้าที่เจ้าทางอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ่ะโอเคพออ่ะเป็นผู้ชายเสร็จปุ๊บแล้วที่สงสัยต่อมาคือทำไมต้องถือไม้เรียวอ่ะ
ก็คือเขาคือเป็นเคสเขาฮะคือเป็นเคสทางหมอเขาอะ
อ๋อ
เขาบอกเขาบอกว่าถ้าไม้เรียวหักคือว่าผมตายอย่างเดียว
ถ้าไม้เรียวหักก็คือพี่สาวเนี่ยเดินถือไม้เรียวไปข้างหน้าคุณพ่อเนี่ยเดินปิดท้ายถือไม้เรียวไปด้วย
ตาย ครับผม ครับใช่ครับ
ซึ่งที่คุณซาเล่าให้ฟังบอกว่าไม้เรียวเนี่ยมันจะหักอยู่ตลอดเวลา
ครับคือมันโกงมันจะหักตลอดเวลานะสาวผมต้องคอยยืนดัดยืนอะไรตลอดเวลา
มัน ไม่คือ
ยืนดึงไว้อะไรไว้ตลอดเวลา
คือถือไปอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็งอเองอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้ โอ้โอ้โอ้ แล้วเสร็จสรรพก็ไปไปถึงที่ไปไปถึงที่บ้าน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 นั้นแล้วก็ถามว่ามาทำไมอะไรมาทำไมก็
คือ ครับ ครับ
กลายเป็นว่าเราเนี่ยไปปัสสาวะรดที่เขารดหัวเขา
ครับใช่
แต่ว่าอยู่ดีๆเขาเขายอมยังไงอ่ะเขาเขายอมได้ยังไงคุณแม่เล่าให้ฟังป่ะ
คือเขายอมคือผมผมตัวผมเองก็ไม่เข้าใจว่าว่าเขายอมได้ยังไงแต่เห็นแม่เราบอกว่า กูจะไม่ไปแต่ถ้ามึงจะให้กูสงบกูเองตัวกูเองก็จะอยู่กับมัน
อ๋อ อ๋อ
จะจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าเราเนี่ยโตมาเราจะช่วยเหลือคน
ใช่ฮะ
เราทำอะไร
ตอนนี้ผมทำกู้ภัยมูลที่ปออ่าอ่าปตึงครับ
อ๋อดีดีอันนั้นดี อ่าฮะแล้วอย่างที่บอกต่อมาคือคุณซาเนี่ย เห็นทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเขาอยู่อยู่อยู่กับคุณซาด้วย
ใช่ฮะ คือคือว่าไปไหนมาไหนก็เหมือนกับแบบไม่คือแบบไม่คือแบบไม่อยู่ตัวไอ้ไอ้แบบไอ้แบบตัวคนเดียวอ่ะพี่
ยังไงใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องรีบใจเย็น ขออีกทีนึง
คือแบบ คือแบบไปไหนมาไหนก็เหมือนกับแบบ อยู่สองคนตลอดไม่อยู่ตัวคนเดียวเลยมั้ยเนี่ยฮะ
คือมีความรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนมาอยู่ด้วย
ใช่ครับ ฮะ
ไม่เห็นไม่ได้อะไรอย่างนี้แค่รู้สึกใช่ไหม
ใช่ครับไม่เห็นไม่อะไรทั้งนั้น
อืมแล้วตอนนี้ยังคิดว่าเขาอยู่ด้วยไหม
ก็คิดว่าครับคิดผมมาคิดเขาอยู่เขาอยู่ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมก็ก็
ก่อนที่ผมสมมาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยขนลุกสู้สู้หมดเลย
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจคือคืออย่างที่บอกไปก็คืออย่างที่อ่าคุณซาเล่าให้ฟังแล้วผมก็จะสรุปอ่าประมาณที่ที่ผมเข้าใจนะก็คือเหมือนว่าเราเราเราไปโดนเหมือนเหมือนไม่รู้ว่าเจ้าที่หรือว่าผีเข้าอะนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
นะแล้วก็ไปไปไปทำพิธีอะไรเสร็จสรรพเขาก็บอกว่าโอเคถ้างั้นให้อภัยก็ได้แต่ว่าเขาจะอยู่กับคุณซาไปตลอดเพราะว่าโตมาเนี่ยคุณซาจะได้ช่วยเหลือคนอะไรประมาณนี้พอโตมาก็ได้ไปทำบุญนิธิก็ได้ช่วยเหลือคน
ฮะ ครับ ใช่ฮะ
คือถ้าถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับเขาเนี่ยจะจะมาขอส่วนบุญของคุณซาด้วย
ครับ อ่าใช่ครับประมาณนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เจออะไรอีกเลยใช่ไหม
ครับไม่ ไม่เคยเจอทั้งผมไปเก็บศพเก็บอะไรมาก็ไม่เคยเจออะไรทั้งนั้นเลย
ครับครับครับ ได้ครับคุณซาเรื่องราวก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
โอเคแล้วนี่จะขับรถไปไหนเนี่ย
อันนี้ก็จะไปชุมพรครับ
ไปชุมพรนะขับรถขับลาดีๆนะถ้าง่วงก็จอดนอนนะ
ครับผม
ได้เลยคุณซาขอบคุณมากๆนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับแต่มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสา